ก่อนจะถึงยุค Jurassic คือปลายยุคไทรแอสซิก สิ่งมีชีวิตก็เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง เรียกว่าเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ปลายยุคไทรแอสซิก ยังโชคดีที่สิ่งมีชีวิตหลายประเภทสามารถอยู่รอดและยังคงมีวิวัฒนาการต่อไป และเมื่อโลกเข้าสู่ยุค Jurassic คือเมื่อประมาณ สองร้อยหนึ่ง ล้านปีก่อน จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปีก่อน โดยในยุค Jurassic ตอนต้น คือเมื่อประมาณ สองร้อยหนึ่ง ล้านปีก่อน จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านปีก่อน ไดโนเสาร์ที่รอดพ้นจากเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ปลายยุคไทรแอสซิก และยังคงอยู่รอดจนเข้าสู่ยุค Jurassic ตอนต้น มีหลายกลุ่มที่สำคัญ ซึ่งกลายเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ และจะกลายเป็นผู้ครองโลกมีดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเทอโรพอด เป็นกลุ่มไดโนเสาร์กินเนื้อสองขา ตัวอย่างยุคต้น Jurassic ไดโลโฟซอรัส ไดโนเสาร์นักล่าขนาดกลาง มีเดือยสองอันบนหัว โคลิโอไฟซิส อาจมีบางชนิดรอดมา หนึ่งในเทอโรพอดแรก ๆ ที่ปรากฏในยุคไทรแอสซิก และอาจมีสายพันธุ์ที่ยังดำรงอยู่ถึงยุค Jurassic ตอนต้น กลุ่มนี้ภายหลังวิวัฒนาการเป็นไทแรนโนซอรัสเร็กซ์และนก
กลุ่มที่สอง ซอโรโพโดมอร์ฟา ไดโนเสาร์กินพืชคอยาวสี่ขา เช่น ซอโรพอด ตัวอย่างยุคต้น Jurassic มัสโซสปอนดิลัส ไดโนเสาร์คอยาวขนาดกลางจากแอฟริกา ลูเฟงโกซอรัส พบในจีน พวกนี้เป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ยักษ์อย่างแบรคิโอซอรัส และดิพโลโดคัส สาม กลุ่ม ออนิทิสเชีย ไดโนเสาร์กินพืชที่มีกระดูกเชิงกรานคล้ายสัตว์ปีก ตัวอย่างยุคต้น Jurassic เลโซโทซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชตัวเล็กจากแอฟริกา กลุ่มนี้ภายหลังจะวิวัฒนาการเป็นสเตโกซอรัส ไทรเซราทอปส์ และไดโนเสาร์หุ้มเกราะอื่น ๆ
ส่วนสัตว์เลื้อยคลานคล้ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม Mammal-like Reptiles และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคเริ่มต้น หรือ Proto-Mammals ไม่เคยเผชิญหน้ากับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ที่จะทำให้พวกมันอยู่ในภาวะวิกฤต ถึงขั้นเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างแท้จริง ตัวอย่างที่โดดเด่นของ Proto-Mammals ที่วิวัฒนาการในช่วงปลายไตรแอสซิก และรอดชีวิตมาถึงยุค Jurassic ได้แก่ อะเดโลบาซิเลอุส ขนาดประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร อะเดโลบาซิเลียสสืบเชื้อสายมาจากไซโนดอน ที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นรูปแบบการเปลี่ยนผ่านจากไซโนดอน ไปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือ mammaliaform บรรพบุรุษร่วมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มอร์แกนูโคดอน มีขนาดประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ถือเป็นหนึ่งในกลุ่ม mammaliaforms ที่เก่าแก่ที่สุด มีลักษณะที่ผสมผสานระหว่างสัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยมีลักษณะฟันและขากรรไกรที่เริ่มแสดงความเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมากขึ้น เชื่อกันว่าเป็นสัตว์กินแมลง และหากินเวลากลางคืน
ไซโนโคโนดอน ขนาดประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร เป็นโปรโตแมมมัลส์ที่พบในยุค Jurassic ตอนต้น แต่มีบรรพบุรุษมาจากไตรแอสซิก เป็นสัตว์กินแมลง และแสดงลักษณะหลายอย่างที่บ่งบอกถึงความเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น โครงสร้างขากรรไกรที่คล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แม้ว่าฟันของมันจะยังคงมีลักษณะที่เติบโตต่อเนื่องตลอดชีวิต คล้ายสัตว์เลื้อยคลานก็ตาม เมกาโคนัส ในยุค Jurassic มีขนาดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร กินพืชและแมลง ฮันดาโนดอน พบในยุค Jurassic มีขนาดความยาวลำตัวประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตแบบกึ่งบกกึ่งน้ำ สัตว์เหล่านี้เป็นตัวแทนของกลุ่มบรรพบุรุษที่สำคัญ ซึ่งปูทางไปสู่การกำเนิดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่แท้จริง และการขยายตัวของพวกมันอย่างรวดเร็วในช่วงยุค Jurassic ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์ครองโลก มันสามารถเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในตอนปลายยุคไทรแอสซิก โดยเชื่อว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกมันรอดมาได้คือขนาดตัวที่เล็ก ทำให้ต้องการอาหารน้อยลง และสามารถหลบซ่อนจากสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ได้ง่ายขึ้น การหากินกลางคืนช่วยให้หลีกเลี่ยงการแข่งขันกับไดโนเสาร์และสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่หากินในเวลากลางวัน และความสามารถในการปรับตัว สามารถในการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย และมีความยืดหยุ่นในการกินอาหารได้หลากหลาย ส่วนทางด้านสัตว์ขาปล้องหรือ arthropods ก็มีการปรับตัวให้มีขนาดเล็ก เพื่อให้รอดพ้นจากนักล่า และวงจรชีวิตสั้น และอัตราการสืบพันธุ์สูง ทำให้อยู่รอดมาถึงตอนต้นของยุค Jurassic อีกหลายประเภท เช่น หนึ่ง แมลง เป็นกลุ่ม arthropods ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ในการรอดชีวิตจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ และยังคงเป็นกลุ่มที่โดดเด่นในยุค Jurassic การสูญพันธุ์อาจจะทำให้แมลงบางกลุ่มหายไป แต่กลุ่มหลักๆยังคงอยู่ และหลากหลายขึ้น
ยกตัวอย่างเช่น ด้วง เป็นกลุ่มอาร์โทรพอดส์ที่มีขนาดและรูปร่างที่หลากหลาย ตั้งแต่ขนาดเล็กไม่กี่มิลลิเมตร ไปจนถึงหลายเซนติเมตร แมลงสาบ และบรรพบุรุษของตั๊กแตน แมลงกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่รอดมาได้ และยังคงมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ โดยเป็นทั้งผู้ย่อยสลายและผู้บริโภคพืช ขนาดของพวกมันก็หลากหลาย ตั้งแต่ไม่กี่มิลลิเมตร ไปจนถึงหลายเซนติเมตร แมลงปอ และแมลงชีปะขาว แมลงปอและแมลงชีปะขาว เป็นกลุ่มแมลงน้ำที่เก่าแก่ แม้จะมีการสูญพันธุ์ของบางสายพันธุ์ แต่กลุ่มหลักๆ ก็ยังคงมีชีวิตรอด และเจริญเติบโตในยุค Jurassic ในยุค Jurassic ก็ยังมีแมลงปอที่มีขนาดใหญ่ แต่โดยทั่วไปแมลงปอที่พบในยุค Jurassic มักจะมีขนาดปีกประมาณ ห้าถึงสิบห้า เซนติเมตร บรรพบุรุษของผึ้งหรือต่อ แม้ว่าผึ้งและต่อในรูปแบบที่เรารู้จักจะยังไม่ปรากฏ แต่บรรพบุรุษของพวกมันก็เริ่มปรากฏขึ้น และรอดชีวิตจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ แมลงกลุ่มนี้มีบทบาทในการผสมเกสร และควบคุมประชากรแมลงอื่น ๆ ขนาดเล็กประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สอง เซนติเมตร
สอง แมงมุมและแมงป่อง เป็นอาร์โทรพอดส์บนบกที่ประสบความสำเร็จในการรอดชีวิตเช่นกัน เนื่องจากพวกมันเป็นสัตว์นักล่าขนาดเล็ก และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้ดี แมงมุมมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคคาร์บอนิเฟอรัส การสูญพันธุ์ในปลายไตรอาสสิกไม่ส่งผลกระทบต่อแมงมุมรุนแรงนัก แมงมุมในยุค Jurassic มีขนาดตั้งแต่ไม่กี่มิลลิเมตร ไปจนถึงประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร พาเลโอเทลมงโซเอนซิส เป็นหนึ่งในแมงมุมโบราณที่พบในฟอสซิล มีขนาดประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร แมงป่อง แมงป่องก็เป็นกลุ่มอาร์โทรพอดส์ที่เก่าแก่และรอดชีวิตมาได้เช่นกัน แมงป่องในยุค Jurassic ไม่แตกต่างจากปัจจุบันมากนักในแง่ของรูปร่างและขนาด โดยมีความยาวตั้งแต่ สามถึงสิบห้า เซนติเมตร สาม กุ้งและเครฟิชโบราณ กุ้งและเครฟิชโบราณมีอยู่ตั้งแต่ยุคเดโวเนียน และรอดมาได้ถึงยุค Jurassic พวกมันมีขนาดหลากหลาย ตั้งแต่ไม่กี่เซนติเมตร ไปจนถึงหลายสิบเซนติเมตร เช่นเอริออนอาร์กติฟอร์มิส ซึ่งเป็นกุ้งก้ามกรามโบราณที่พบในฟอสซิลจากยุค Jurassic มีขนาดลำตัวประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร
ในยุค Jurassic ตอนกลางและตอนปลาย ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน ทวีปต่างๆ ยังคงรวมตัวกันเป็นมหาทวีปแพนเจีย แต่ก็เริ่มมีการแยกตัวออกจากกันบ้างแล้ว ทำให้เกิดทะเลตื้นๆ และอ่าวขึ้นมา ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อสภาพอากาศและพืชพันธุ์ โลกมีบรรยากาศที่อบอุ่นและชุ่มชื้น สภาพอากาศโดยรวมเป็นแบบมรสุม มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศสูงกว่าปัจจุบันมาก ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่รุนแรงขึ้น อุณหภูมิโดยเฉลี่ยสูงกว่าปัจจุบันมาก ปริมาณน้ำฝนสูง ไม่มีธารน้ำแข็งที่ขั้วโลก ทำให้พื้นที่ชายฝั่งทะเลกว้างใหญ่ขึ้น ป่าสนเฟิร์นและพืชจำพวกปรง ขึ้นปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ พืชดอกยังไม่ปรากฏเด่นชัด
ยุค Jurassic ตอนกลาง ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านปีก่อน ช่วงนี้เป็นยุคที่ไดโนเสาร์มีความหลากหลายเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งไดโนเสาร์กินพืช ซอโรพอด และไดโนเสาร์กินเนื้อ เทอโรพอด โดยไดโนเสาร์ที่มีสายพันธุ์และมีวิวัฒนาการโดดเด่นในยุคนี้ได้แก่ หนึ่ง ไดโนเสาร์เทอโรพอด ไดโนเสาร์กินเนื้อสองขา เทอโรพอดในยุค Jurassic ตอนกลาง ก็เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้น และมีความหลากหลายในรูปแบบการล่าเหยื่อ เช่น เมกาโลซอรัส ขนาดยาวประมาณ เจ็ดถึงเก้า เมตร หนักประมาณ หนึ่ง ตัน เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ ที่รู้จักกันดีที่สุดจากยุคนี้ มีฟันที่แหลมคมและกรงเล็บที่ทรงพลัง เป็นนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในยุคของมัน อัลโลซอรัส แม้ว่าอัลโลซอรัสจะรุ่งเรืองที่สุดในยุค Jurassic ตอนปลาย แต่ก็มีบรรพบุรุษและสมาชิกในวงเดียวกันที่เริ่มปรากฏในยุคกลาง ขนาดยาวประมาณ แปดจุดห้า ถึง สิบสอง เมตร หนักประมาณ สองถึงสี่ ตัน เป็นนักล่าที่ว่องไวและดุร้าย มีขากรรไกรที่ทรงพลัง และฟันที่แหลมคมคล้ายใบมีด เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เซราโตซอรัส ขนาดยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร หนักประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม มีลักษณะเด่นคือมีเขาเล็กๆบนจมูก และกระดูกสันหลังที่แข็งแรง เป็นนักล่าที่มีความคล่องตัว และเป็นที่รู้จักจากโครงสร้างกระดูกที่แข็งแรง
สอง ไดโนเสาร์ซอโรพอด ไดโนเสาร์คอยาวกินพืชในยุค Jurassic ตอนกลาง ซอโรพอด เริ่มมีวิวัฒนาการไปในทางที่ใหญ่ขึ้น และหลากหลายขึ้น พวกมันคือยักษ์ใหญ่แห่งแผ่นดิน กินพืชเป็นอาหาร และเดินสี่ขา ลักษณะเด่นคือ คอยาว หางยาว และลำตัวใหญ่โต เช่น มาเมนคิโมซอรัส ขนาดยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เมตร คอของมาเมนคิโมซอรัสบางชนิด ยาวถึง สิบห้า เมตร ซึ่งยาวที่สุดในบรรดาสัตว์บก เท่าที่เคยมีมา เป็นตัวอย่างที่ดีของซอโรพอดที่คอยาวเป็นพิเศษ ทำให้พวกมันสามารถเข้าถึงพืชบนต้นไม้สูงๆได้ บราคิโอซอรัส แม้ว่าบราคิโอซอรัสจะโดดเด่นในยุค Jurassic ตอนปลาย แต่บรรพบุรุษของมันและไดโนเสาร์ในกลุ่มบราคิโอซอริเดก็เริ่มมีบทบาทในยุคกลาง ขนาดยาวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร สูงถึง สิบสองถึงสิบหก เมตร ยืนได้สูงมาก เพราะขาหน้ายาวกว่าขาหลัง วิวัฒนาการมีโครงสร้างร่างกายที่ยกสูงขึ้น ทำให้สามารถกินพืชจากยอดไม้ได้ดีเยี่ยม ออนิโทพอด เป็นไดโนเสาร์สองเท้าที่เดินสี่เท้าเป็นบางครั้ง ขนาดยาวประมาณ เจ็ดถึงห้า เมตร หนักประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม มีฟันที่ใช้บดเคี้ยวพืชได้ดีกว่าไดโนเสาร์ยุคก่อนหน้า กัมปูโตซอรัส ขนาดยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตร หนักประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม เป็นไดโนเสาร์สองเท้าที่เดินสี่เท้าเป็นบางครั้ง มีฟันที่ใช้บดเคี้ยวพืชได้ดีกว่าไดโนเสาร์ยุคก่อนหน้า
สาม ไดโนเสาร์สเตโกซอรัส ไดโนเสาร์มีแผ่นกระดูกและหนาม แม้ว่าสเตโกซอรัสที่เราคุ้นเคย จะปรากฏมากในยุค Jurassic ตอนปลาย แต่ญาติของพวกมันก็เริ่มวิวัฒนาการขึ้นในยุคกลาง คือเคนโทรซอรัส ขนาดยาวประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า เมตร หนักประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัน มีแผ่นกระดูกขนาดเล็กบนหลัง และมีหนามแหลมคมขนาดใหญ่บริเวณหางและสะโพก ใช้เป็นเครื่องป้องกันตัวจากนักล่า โดยสรุปแล้ว ยุค Jurassic ตอนกลาง เป็นช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองของไดโนเสาร์ขนาดมหึมา โดยเฉพาะซอโรพอดที่เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ควบคู่ไปกับนักล่าขนาดใหญ่ที่วิวัฒนาการมาเพื่อล่าเหยื่อเหล่านั้น โลกในยุคนั้นคือดินแดนที่เต็มไปด้วยป่าไม้อันกว้างใหญ่ และสิ่งมีชีวิตโบราณ โลกในยุค Jurassic ตอนปลาย ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน เป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งในประวัติศาสตร์ของโลก แผ่นดินยังคงเคลื่อนที่ต่อเนื่อง ทวีปแพนเจียเริ่มแยกตัวออกจากกัน เกิดทะเลตื้นและแนวชายฝั่งที่กว้างใหญ่ สิ่งเหล่านี้สร้างสภาพแวดล้อมที่หลากหลายให้กับสิ่งมีชีวิต ไดโนเสาร์หลายชนิดที่เรารู้จักกันดี ถือกำเนิดขึ้นและเจริญรุ่งเรืองในช่วงเวลานี้ ไดโนเสาร์กินพืชคอยาวชนิดใหม่ ได้เริ่มวิวัฒนาการขึ้นมาในยุคนี้ด้วย เช่น ดิโพลโดคัส ขนาดยาวประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เมตร บางตัวอาจถึง สามสิบ เมตร มีคอและหางที่ยาวเป็นพิเศษ โดยเฉพาะหางที่เรียวเล็กและเป็นแส้ อาจใช้ในการป้องกันตัว หรือส่งเสียงสื่อสาร คามาโรซอรัส ขนาดยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสาม เมตร มีฟันขนาดใหญ่คล้ายส้อม ที่เหมาะกับการกินพืชที่แข็งกว่า
อะแพโทซอรัส หรือบรอนโตซอรัส ขนาดยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมตร เป็นซอโรพอดที่มีลำตัวที่แข็งแรงและมีขนาดใหญ่ เดิมรู้จักกันในชื่อบรอนโตซอรัส ก่อนจะมีการจัดจำแนกใหม่ให้เป็นอะแพโทซอรัส แต่ภายหลังก็มีการถกเถียง และบางส่วนก็จัดให้บรอนโตซอรัสเป็นสกุลแยกต่างหากอีกครั้ง
กลุ่มไดโนเสาร์เทอโรพอด ไดโนเสาร์กินเนื้อ ไดโนเสาร์กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เดินสองขา มีขาหลังที่แข็งแรง ขาหน้าสั้น มีกรงเล็บแหลมคม และมีฟันที่เหมาะสำหรับการฉีกเนื้อ และได้วิวัฒนาการตอนปลายยุค Jurassic เช่น อัลโลซอรัส ขนาดยาวประมาณ แปดจุดห้าถึงสิบสอง เมตร เป็นผู้ล่าที่โดดเด่นที่สุดในยุค Jurassic ตอนปลาย มีฟันที่คมกริบ และกรงเล็บที่ทรงพลัง ว่องไว และมักจะล่าไดโนเสาร์ซอโรพอดที่ยังไม่โตเต็มวัย หรือไดโนเสาร์กินพืชอื่นๆ เซราโตซอรัส ขนาดยาวประมาณ ห้าจุดสามถึงหกจุดหนึ่ง เมตร ลักษณะเด่นมีเขาเล็กๆ บนจมูกและเหนือดวงตา เป็นนักล่าขนาดกลางที่ว่องไว อาจล่าสัตว์ขนาดเล็กกว่า หรือเป็นผู้เก็บกวาดซากสัตว์
โทวซอรัส นักล่าขนาดใหญ่รองจากอาโลซอรัส ขากรรไกรแข็งแรง ฟันคล้ายมีดหั่นกระดูก เน้นซุ่มโจมตีเหยื่ออย่างรุนแรง กลุ่มไดโนเสาร์สเตโกซอร์ส ไดโนเสาร์มีเกราะและแผ่นกระดูก ไดโนเสาร์กลุ่มนี้เป็นไดโนเสาร์กินพืช ที่มีแผ่นกระดูกขนาดใหญ่เรียงตามแนวสันหลัง และมีหนามแหลมที่ปลายหางที่เรียกว่าไทโกไมเซอร์ ซึ่งใช้เป็นอาวุธป้องกันตัว ในยุคนี้ไดโนเสาร์หลายชนิดโดยเฉพาะโซโรพอดมีวิวัฒนาการไปสู่ขนาดที่ใหญ่ขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งอาจเป็นผลมาจากความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ และเพื่อป้องกันตัวจากนักล่าขนาดใหญ่ ไดโนเสาร์กินพืชหลายชนิด มีวิวัฒนาการในการพัฒนากลไกป้องกันตัวที่หลากหลาย เช่นแผ่นกระดูกและหนามแหลม ยุค Jurassic ตอนปลายจึงเป็นช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยสัตว์ยักษ์ใหญ่ที่น่าทึ่ง เป็นยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลกอย่างแท้จริง ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคครีเทเชียส ซึ่งเป็นยุคสุดท้ายของไดโนเสาร์ก่อนการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครับ
ถ้าท่านชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับไดโนเสาร์ยุค Jurassic กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
นอกจากไดโนเสาร์แล้ว ท้องฟ้าเต็มไปด้วย เทโรซอร์ หรือสัตว์เลื้อยคลานมีปีก มหาสมุทรเป็นที่อยู่ของสัตว์เลื้อยคลานในทะเลขนาดใหญ่ เช่น อิกทิโอซอร์ และพริโอซอร์ และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เริ่มปรากฏขึ้นแล้ว แต่ส่วนใหญ่ยังคงมีขนาดเล็ก และมักจะออกหากินในเวลากลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงไดโนเสาร์
ในยุค Jurassic สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ก็ได้เริ่มวิวัฒนาการ และดำรงชีวิตอยู่ในเงาของสัตว์ยักษ์เหล่านี้
แม้จะมีขนาดเล็ก แต่พวกมันก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในสายวิวัฒนาการของสัตว์ ส่วนใหญ่มีขนาดเล็กมาก เทียบเท่าหนูหรือตุ่น มีฟันซี่เล็กๆ แสดงถึงการกินอาหาร เช่นแมลงหรือพืชบางชนิด หลายชนิดมีขนปกคลุมร่างกาย เพื่อช่วยรักษาความอบอุ่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ในยุคนี้เป็นพวกกินแมลง บางชนิดเริ่มมีการปรับตัวเป็นสัตว์กินพืชหรือกินทุกอย่าง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สำคัญในยุค Jurassic มีดังนี้ หนึ่ง มอร์แกนูโคดอน หนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เก่าแก่ที่สุด มีขนาดเท่าหนูและมีลักษณะคล้ายตุ่น ใช้ชีวิตแบบลับๆในเวลากลางคืน สอง โดโคดอน มีฟันที่ซับซ้อนมากขึ้น บ่งชี้ถึงการเคี้ยวอาหารที่มีประสิทธิภาพ อาจเป็นต้นแบบของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่วิวัฒน์ต่อไปในยุคครีเทเชียส สาม แคสโทโรคอดา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในน้ำ และมีลักษณะคล้ายบีเวอร์ แสดงให้เห็นว่ามีความหลากหลายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกิดขึ้นแล้ว
แมลงยังคงมีหลากหลาย และที่เด่นๆ คือแมลงปอ Dragonflies มีขนาดใหญ่ บางชนิดปีกกว้างถึง สามสิบ เซนติเมตร ด้วง Beetles ตั๊กแตนและแมลงปากกัด Orthoptera รวมถึงตั๊กแตน จักจั่น และจิ้งหรีด บางชนิดอาจมีพฤติกรรมคล้ายตั๊กแตนในปัจจุบัน เช่น กระโดดสูง หรือส่งเสียง แมลงมีปีกใส Neuroptera เช่น Lacewings และ Relatives ของ Antlions ตัวอ่อนเป็นนักล่าแมลง ตัวเต็มวัยอาจกินน้ำหวาน หรือไม่กินอาหารเลย แมลงเม่าหรือผีเสื้อโบราณ ยังไม่ใช่ผีเสื้อหรือผึ้งในแบบปัจจุบัน แต่มีต้นแบบของกลุ่มเลพิดอปเทราที่เริ่มพัฒนา และเริ่มปรากฏแมลงดูดน้ำหวานโบราณ แมลงบางชนิดเริ่มพัฒนาปากแบบดูด เช่นพวกต้นแบบของผึ้งหรือแมลงวัน แม้พืชดอก Angiosperms ยังไม่แพร่หลายในยุคนี้ แต่แมลงบางชนิดอาจดูดน้ำจากไซแคทหรือโคนิเฟอร์
นอกจากไดโนเสาร์และสัตว์ต่างๆ ที่ได้นำเสนอไปแล้ว สิ่งมีชีวิตที่สำคัญในยุค Jurassic ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ คือสิ่งมีชีวิตในทะเล สิ่งมีชีวิตในทะเลมีความหลากหลายมาก โดยเฉพาะกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานทะเล และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ที่วิวัฒนาการจนกลายเป็นนักล่าชั้นสูง หรือเป็นสิ่งมีชีวิตเด่นในระบบนิเวศทะเลโบราณ สิ่งมีชีวิตในทะเลยุค Jurassic ตอนปลายที่สำคัญ
หนึ่ง อิกทิโอซอรัส มีลักษณะคล้ายปลาโลมายุคปัจจุบัน ว่ายน้ำเร็ว เป็นนักล่าปลาและปลาหมึก ขนาดประมาณ สองถึงสี่ เมตร สอง เพลซิโอซอรัส มีลำตัวยาว คอสั้น หัวแปลง มีครีบใหญ่สี่ขา ใช้ว่ายน้ำอย่างสง่างาม ขนาดประมาณ สามจุดห้าถึงห้า เมตร สาม ลิโอพลูโรดอน นักล่าทะเลขนาดใหญ่ จัดอยู่ในกลุ่มไพลโอซอร์ มีฟันยาว แหลมคม และมีแรงกัดมหาศาล ขนาดประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร บางรายงานว่าอาจถึง สิบ เมตร
สี่ เมทิโอรินคัส จระเข้น้ำเค็มที่ปรับตัวสำหรับการว่ายน้ำ หางเหมือนหางปลา ครีบเหมือนพาย ขนาดยาวประมาณ สาม เมตร ห้า แอมโมไนส์ สัตว์ทะเลไม่มีกระดูกสันหลัง เปลือกเป็นเกลียว เป็นสัตว์แพลงก์ตอนระดับบน และอาหารของนักล่า ขนาดตั้งแต่ไม่กี่เซนติเมตรถึง สอง เมตร หก เบเลมไนส์ ญาติของปลาหมึกและหมึกกระดองในปัจจุบัน มีเปลือกแข็งอยู่ภายในคล้ายปากกา ขนาดประมาณ สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร เจ็ด ซีลาคัน ปลามีครีบเป็นแฉก รอดมาได้จนถึงปัจจุบัน เป็นฟอสซิลมีชีวิต ดำรงชีวิตใกล้พื้นทะเลลึก ขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ตอนต่อไป โลกยุคครีเทเชียส ยุคที่มีการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ทำให้สิ่งมีชีวิตถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์สูญพันธุ์ ซึ่งรวมถึงไดโนเสาร์ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ